ยาถ่ายอันเป็นอริยะ ภิกขุทั้งหลายแพทย์ทั้งหลายย่อมให้ยาถ่ายเพื่อกำจัดโรคที่มีน้ำดีเป็นเหตุบ้าง ที่มีเสมหะเป็นเหตุบ้าง ที่มีลมเป็นเหตุบ้าง ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่า ยาถ่ายชนิดนั้นมีอยู่มิใช่ไม่มี แต่ว่ายาถ่ายชนิดนั้นบางทีก็ได้ผล บางทีก็ไม่ได้ผล ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงยาถ่ายอันเป็นอริยะ อันเป็นยาถ่ายที่ได้ผลโดยส่วนเดียวไม่มีที่จะไม่ได้ผล เป็นยาถ่ายซึ่งอาศัยแล้วสัตว์ที่มีความเกิดเป็นธรรมดาจะพ้นจากความเกิด สัตว์ที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะพ้นจากความแก่ สัตว์ที่มีความตายเป็นธรรมดาจะพ้นจากความตาย สัตว์ที่มีโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายเป็นธรรมดาจะพ้นจากโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย พวกเธอจงฟังจงทำในใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลายยาถ่ายอันเป็นอริยะที่ได้ผลโดยส่วนเดียวไม่มีที่จะไม่ได้ผล เป็นยาถ่ายซึ่งอาศัยแล้วสัตว์ที่มีความเกิดเป็นธรรมดาจะพ้นจากความเกิด สัตว์ที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะพ้นจากความแก่ สัตว์ที่มีความตายเป็นธรรมดาจะพ้นจากความตาย สัตว์ที่มีโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายเป็นธรรมดาจะพ้นจากโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายได้นั้นเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายผู้มีสัมมาทิฏฐิย่อมระบายมิจฉาทิฏฐิออกได้ กล่าวคือ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกเกิดขึ้นเพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัยเหล่าใด บาปอกุศลธรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เขาระบายออกได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกที่มีสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลายผู้มีสัมมาสังกัปปะย่อมระบายมิจฉาสังกัปปะออกได้ กล่าวคือ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกเกิดขึ้นเพราะมิจฉาสังกัปปะเป็นปัจจัยเหล่าใด บาปอกุศลธรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เขาระบายออกได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกที่มีสัมมาสังกัปปะเป็นปัจจัยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลายผู้มีสัมมาวาจาย่อมระบายมิจฉาวาจาออกได้ กล่าวคือ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกเกิดขึ้นเพราะมิจฉาวาจาเป็นปัจจัยเหล่าใด บาปอกุศลธรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เขาระบายออกได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกที่มีสัมมาวาจาเป็นปัจจัยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลายผู้มีสัมมากัมมันตะย่อมระบายมิจฉากัมมันตะออกได้ กล่าวคือ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกเกิดขึ้นเพราะมิจฉากัมมันตะเป็นปัจจัยเหล่าใด บาปอกุศลธรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เขาระบายออกได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกที่มีสัมมากัมมันตะเป็นปัจจัยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลายผู้มีสัมมาอาชีวะย่อมระบายมิจฉาอาชีวะออกได้ กล่าวคือ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกเกิดขึ้นเพราะมิจฉาอาชีวะเป็นปัจจัยเหล่าใด บาปอกุศลธรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เขาระบายออกได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกที่มีสัมมาอาชีวะเป็นปัจจัยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลายผู้มีสัมมาวายามะย่อมระบายมิจฉาวายามะออกได้ กล่าวคือ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกเกิดขึ้นเพราะมิจฉาวายามะเป็นปัจจัยเหล่าใด บาปอกุศลธรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เขาระบายออกได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกที่มีสัมมาวายามะเป็นปัจจัยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลายผู้มีสัมมาสติย่อมระบายมิจฉาสติออกได้ กล่าวคือ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกเกิดขึ้นเพราะมิจฉาสติเป็นปัจจัยเหล่าใด บาปอกุศลธรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เขาระบายออกได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกที่มีสัมมาสติเป็นปัจจัยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลายผู้มีสัมมาสมาธิย่อมระบายมิจฉาสมาธิออกได้ กล่าวคือ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกเกิดขึ้นเพราะมิจฉาสมาธิเป็นปัจจัยเหล่าใด บาปอกุศลธรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เขาระบายออกได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกที่มีสัมมาสมาธิเป็นปัจจัยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลายผู้มีสัมมาญาณะย่อมระบายมิจฉาญาณะออกได้ กล่าวคือ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกเกิดขึ้นเพราะมิจฉาญาณะเป็นปัจจัยเหล่าใด บาปอกุศลธรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เขาระบายออกได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกที่มีสัมมาญาณะเป็นปัจจัยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลายผู้มีสัมมาวิมุตติย่อมระบายมิจฉาวิมุตติออกได้ กล่าวคือ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกเกิดขึ้นเพราะมิจฉาวิมุตติเป็นปัจจัยเหล่าใด บาปอกุศลธรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เขาระบายออกได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกที่มีสัมมาวิมุตติเป็นปัจจัยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลยาถ่ายอันเป็นอริยะ อันเป็นยาถ่ายที่ได้ผลโดยส่วนเดียว ไม่มีที่จะไม่ได้ผล เป็นยาถ่ายซึ่งอาศัยแล้ว สัตว์ที่มีความเกิดเป็นธรรมดาจะพ้นจากความเกิด สัตว์ที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะพ้นจากความแก่ สัตว์ที่มีความตายเป็นธรรมดาจะพ้นจากความตาย สัตว์ที่มีโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายเป็นธรรมดาจะพ้นจากโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย